มีการออนน้ำแพ้ว โดนปิ้ว
อยู่เรื่องนั่นก็เฮ้
มีการโดนปิ้ว
เฮ้แล้วเหรอ
ทักทายสบายดี สบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่าน ที่เฮามาติดตามและก็รับชมช่อง YouTube พรบ้านนา ตอนนี้ค่อยกะอันอยู่หน้าคือเก่านะทุกคน สบายดีตอนแลงๆเด้อทุกคนเด้อ นี่ช่วงแลงๆนี่นะค่อยน่ะสิซับเอาหวายได้ทุกคนเอ้ยเห็นบ่หวายอยู่ด้านหลังค่อยเนาะ สิเอาหวาย เมื่อกินแลงนะทุกคนเอาไปอ้อมเสื้อกระดูกหมู เพราะว่าตอนแลงกินข้าวแลงเนาะเราไม่มีแนวกินเด้ช่วงแลงๆเราสิได้เอาหวายนี่ล่ะทุกคนเลย ไปติดตามรับชมเบิ่งนำเดียวเด้อทุกคน นี่ก็คืออุปกรณ์ที่ค่อยจะเอาไปอัน ซับหวายเนาะก็มีพ้าแล้วก็เซม กระยางนี่ก็คือแนวเซอร์เนาะ กับ รองมือเนาะหรือว่าถุงมือเพราะว่ามันมีน้ำไปทุกคนเราต้องใช้แบบนี้เนาะ ป้องกัน นี่นะทุกคน หวายกะ ค่อยเอาก็เนาะไม่ได้ไปเอาอยู่บ่อนอื่นบ่อนไกลดอกเอาตามเดินค่อยเองนะทุกคน มีแต่กอหวายทั้งนั้นเนาะเลาะไป ไปด้านพุกก็มีคือเดียวเนาะกอหวายทุกคน อันนี้ค่อยสิไปตัดก่อนเนาะ ไปซับไปตัดหรือว่าไปซับเอาเนาะเอาเสียมไปซับเอายอดมัน ตอนนี้ค่อยก็มาฮอดกอหวายแล้วนะทุกคน สิได้ซับเอาหวายยอดนี้ละ งามทั้งนั้น เราก็สิใช้ผานะทุกคนตัดเลย นี่ทุกคนได้แล้วเด้อยอดหนึ่งนะ ยอดโจ้ได้ทุกคนเลย หน้าน้ำมากะ หลังจากที่ค่อยตัดอันก่ออันนั้นแล้วแล้วบัดนี้ค่อยสิมาตัดก่อไม้นะทุกคน นี่ก่อไม้ก็คือด้านหน้าแล้วเนาะทุกคนเนาะ วันนี้ค่อยสิเอาไปตัดก่อนบัดนี้ นี่ทุกคนได้แล้วเด้อยอดหนึ่ง มันก็ยอดใหญ่คือเดียวนะทุกคน นี่นะทุกคนอันนี้ก็คือหวายที่ค่อยตัดได้เนาะทุกคนเนาะนี่ ตัดได้ห้ายอดนะทุกคนมีแต่ยอดใหญ่ๆทั้งหมดเนาะอ่ะ เบิ่งดูหนามมันนะทุกคนนี่ กว่าจะตัดได้แต่ละยอดยากแต่ไปทุกคนเอ้ยยันหนามมันอันแทงยันหนามมันปักเนาะ หลังจากอันค่อยซับหวายแล้วแล้วบัดนี้ค่อยก็สิหาจะนางเนาะทุกคน ไปเอาเอาจะนางนะเอาจะนางมาเสื้ออ้อมนะอันนี้ก็แม่นเกลียดจะนางทุกคนเนาะ นี่ก็คือค่อยหาก้อนๆนี้อีก จะเป็นอยู่ตามแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ นี่จะนางค่ะก็ขึ้นไหมทุกคนยังอ่อนๆอยู่เลย นี่ สำนี้ก็พอแล้วนะทุกคน เอาเสื้อแกงอ้อมบายเนาะถ้าเอาเสื้อแกงหน่อไม้เราจะเอาลายก้อนนี้เนาะ ตอนนี้เครื่องก็ครบแล้วเนาะทุกคนหวายก็ได้จะนางก็ได้เนาะจะนางก็ บัดนี้กะ ก้อยกะสีอัน เมื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะทุกคน เพราะว่าเฮ็ดกินนี่ไม่ได้เฮ็ดอยู่หน้าเลยทุกคนเอ้ยเฮ็ดอยู่เฮิรนนะเฮ็ดกินแรง นี่นะทุกคน อันนี้ก็คือหวายเนาะหวายที่ค่อยอันแช่ไว้ทาน้ำร้อนแล้วจังเซอนะ อันนี้ก็คือหมูหมูนี่ก็มีอันมีซีนมันแน่เนาะมีซีนแล้วก็มีกระดูกกระดูกติดซีนแล้วก็นี่อันที่ค่อยจะแกงเซออันหวายเนาะแช่น้ำไว้ก่อนมันแข็งเอามาตู้เย็นทุกคนเลยตอนนี้หม้อก็ร้อนแล้วทุกคนจะได้เอาหวายลงไปได้บัดนี้นะหวายเฮากะอ่อมหวายให้มันจืดก่อนเนาะจะแกง นี่นะทุกคน ตอนนี้ก็เนาะอันหม้ออันหวายที่ค่อยต้มแล้วก็มันสุกแล้วเนาะนะหวายก็ค่อยได้ตักออกมาแล้วทุกคน อันนี้น่ะสิโคหมูทุกคน โคหมูก็อันเสิร์ฟเกลือแป้งโน่กับกระเทียมเนาะนี่โคมันสุกเดี๋ยวค่อยอันเอาน้ำข้าวเบอลงนี่ทุกคนฮ้อนแล้วนะตอนนี้ก็พดละทั้งกระดูกทั้งซีนเนาะทุกคนปนเดียวนะเราสิได้ออมเสิร์ฟหวายได้มื้อนี้อาหารแลงเนาะหลังจากมันสุกแล้วมื้อนี้ก็ค่อยก็สิเทอันข้าวเบอร์ลงเสิร์ฟเนาะทุกคนนะอะข้าวเบอร์ก็ตำแล้วแล้วได้นี่ข้าวเบอร์จะนั่งอยู่นี่น้ำมีไรนี่นะทุกคนตอนนี้ก็เนาะค่อยก็เสิร์ฟเครื่องปรุงครบหมดแล้วได้นี่มันก็ฮ้อนแล้วเริ่มมันค่อยสิเปิดมันก่อนอ่าแต่ทุกคนเลยพ่นแห้งแล้วนี่นี่ข้าวเบอร์จะนางเนาะพอเสิร์ฟนี่แล้วก็กระดูกหมูแล้วก็มีเกลือแป้งโน่มะคิดเนาะก็ปลาแดะแน่เสิร์ฟนำนี่นะทุกคนเอ้ยยังแต่อันหวายเนาะหวายกับผักสะแงะผักสะแงะไหทุกคนเอ้ยยังทันได้เสิร์ฟเคยจะปรุงจังเสิร์ฟเนาะยามมันเปื่อยอ้อมมันอีกจักหน่อยก่อนเนาะนี่ทุกคนตอนนี้ก็โพดถึงแล้วเนาะตอนนี้สิเสิร์ฟหวายได้ทุกคนเอ้ยอ้อมไว้หึงละนี่หวายกันเนาะหวายกับผักสะแงะไหเทลงไปเลยนี่นี่ก็สิได้ขลุ่นเนาะทุกคนขลุ่นก้อนบัดนี้อ่าต่อเสิร์ฟผักสะแงะเอาไปแล้วก็หอมแล้วนะทุกคนปิดฝาไว้อีกก่อนจักหน่อยเดี๋ยวจังปรุงเนาะทุกคน
กูกู
นี่ทุกคนตอนนี้ก็นอซุกแล้วได้ ชื่อสะสมเป็นปุ่ง
อีบ่
พักเลย อ่าตัวทุกคนเป็นตาแซ่บขนาด
ว่าตัวมาต้ม
ในโทรศัพท์ระบอเต
วันนี้กหลานสาวมากินข้าวแลงนำนะทุกคนเอ้ยข้าวสะสมแล้วก็เบ้าเตเนาะ
เต ได้โทรศัพท์แล้ว มันเพิ่มจ้ะ ยามึงเที่ยง
มาน้อยจริง
ที่มีทุกข์ไปยาก
นี่นะทุกคน
โอ้โหคนมี
ตอนนี้ก็ตักแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ มีมาตัวแห่นำได้ทุกคนเลย
โหโป
มีแจ่ว
โหโปคนนี้ได้
นี่วันนี้ก็จะเอาไปกินแล้วทุกคน
เอ๊ะ แกงดิน
ก็คม
ตอนนี้ก็นอกแกงเอากันแล้วเรียบร้อยแล้ว มาเด้อเพื่อนๆเอฟ
เรื่องคมหัก
ซี ทุกคนมากินข้าวแลงน้ำเดียว แกงอ่อมหวายเสื้ออันกระดูกหมูเนาะแล้วก็ซี้นหมูนำนะทุกคน
ว่าเหมือนจุดมันร้อนเย็นละ
แต่มันจะตั้งนะ
มาก็แห่บ่เจ
เป็นเลิศจะส้มแซ่บบ่
แซ่บ
อบไปเยิ่ม
ออกไปแล้วไปคาเฟ่หรือไง
โย
จับอันนั้น
ไปแล้วกูไปนั่น
รถจักบ่
จ้ากัน
ไปนั่นตลอดนี่บอกแม่นนะเขาว่าทายเนาะไอเด้อเฮาไปนั่นก่อน
ถ้ายังงานที่แบบ
ขายแล้วตั้งราคาขายแล้ว
มาเด้อเป็นเบอร์ เอฟ ซี ทุกคนกินข้าวแรงนี่
แหวนก็เอา
แซ่บขนาด
มันมึงก็เป็น
เอาไว้เหรอ
อืม
ไม่ถูกจ้าจริงๆนะเต้นเขาเรียกว่าเต้นนะ
มีปืนแน่
นี่เขายืมไปลูกอ่ะ
มีมีการออดแถว โดนปิ้ว
ยืมไปนั่นก็เฮ้
มีการโดนปิ้ว
เฮ้แล้วเหรอบอกเลยเขา
นะตั้งท้าได้แล้วแต่ตับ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  เป็นอีมีไฟอยู่เลย เป็นเป็นมาปุ๊บตะกร้าไม่เป็นนี่นะรถไฟ ติดคนหาพื้นมันกัดดิดลงไป
นี่นะผมว่าผมว่า ตีปลาตัวล้าทางผม
เขิน
นี่เรื่องห้ามนี่มันไม่ให้แก้นะล่ะบางงานไม่จิ้มนั่งเจ้าเลือกมันไม่ให้แก้เป็นที่เดิมนี่
กินได้ไปไปก่อน
เอาที่พวกอินที่เนี่ยเอ้ยมาบายข่าวเขาเดียวเลยนะ แทบไม่น้ำเทเจ้าเลือกมันเนาะ
เออฮะ
ช่วยอีกก้อนเนี่ยไปครับ
แล้วก็แปดโมงมา ไปกับเจ๊
ไอ้เมาบ่
จะไปอยู่
จังโมงเลิกนะเต้
ให้เป็นโด
เฮ้ยเบอร์
จังโมงเลิกว่าถ้าเขาไปเอาผู้แลทางก่อนนี่ไปส่งเขาแล้วกลับไปกุจาดมาไปกุจาดมากุจาดแล้วก็ไปเอาเขามาไปไปเอาเขาแล้วก็ห้าโมงแล้วไปเอานั่นก็
อืม เออ ยำนั้นเนี่ยแต่มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะมื้อนี้วันเช้าบ่
เงินเจ้ามองเมียพาไปเมื่อ
เมื่อก่อน
ไหนมา
เมื่อก่อนยังมีมารถชอบบ่
รถก็จะมีการ
วันนี้วันเสาร์
เออเลิกก็ไปก็สอบติด
เดี๋ยวแต่ละคนนี่เนาะ ตอนนี้คอยกับครอบครัวและก็หลานๆเนาะได้กินข้าวอิ่มเบิดสุขุสุคนแล้วทุกคนเลย วันนี้คอยกสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคน แล้วก็ขอขอบใจ ที่ติดตามและก็รับชมคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบ ไปคลิปหน้าพบพอเดี๋ยวไม่ขอขอบใจหลายๆเด้อ